เอาละครับสิ่งที่จะทำต่อไปนะครับใน EP ที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนแคนเขาเรียกว่าแคนโรบอทนะครับ ก็คือแคนตรงนี้มัน ถ้าว่าทำเป็นไม้ก็ไม้ แต่คิดว่าน่าจะต้องถอดนี้ออกครับ แล้วก็น่าจะถอดตัวแฮนด์ประกับแฮนด์ตัวนี้ออก โดยการถอดยังไงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับผม เดี๋ยวผมมาปลำดูก่อนนะครับ ว่าถอดได้ไหมครับรอติดตามชมครับ ต่อมานะครับนะผมถอดตัวนี้ออกไปแล้วครับก็คือตัวนี้ครับตัว ปลา เขาเรียกว่าปลาเก้น ไอ้น้ำมันนะครับดิสเบรกครับ น่าจะต้องถอดตัวนี้ก่อนไหม วะ น่าจะใช้ครับผมเดี๋ยวผมถอดเซ็ตครับซึ่งเดี๋ยวผมมาเลยอีกทีนะครับว่าต้องถอดตัวนี้เลยแต่ตัวข้างนี้ผมว่าน่าจะต้องถอดตัวนี้ออกครับ ตัวนี้ออกน่าจะใช้ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามดูอีกทีครับผม แล้วทีนี้ตรงนี้ครับพี่น้อง เราใช้เลื่อยออกมาเลยครับบอกมันจะเป็นเขี้ยวอยู่มันจะดึงแฮนด์ออกไม่ได้ ตรงนี้ ก็ถอดออกมาแล้วครับแต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าถอดปื้ออยู่เดี๋ยวผมเลยต้องถอดปลอกออกก่อน ซึ่งก็ตรงนี้ ก็ดึงออกได้เลยปกติครับผม คิดว่าไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆทีนี้ก็ พอว่าเซ็ตใช่ไหมเราก็มาเอา ไอ้จุกตุ๊กตานี้ออกครับ นี่เดี๋ยวจุกตุ๊กตาครับ ออกทุกอันครับซึ่งมันก็จะมีหกเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมครับเราใช้หกเหลี่ยมไขออกครับนี่ ใช้หกเหลี่ยมไขออกครับไอ้ตรงนี้ครับมันไม่ออกครับก็ ใช้พวกมีดครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ใช้พวกมีด แทงงัดแทงงัดแทงอยากล้อนี่ครับ กองอาจจะไม่อยู่ไม่ต้องรู้กับร้อยนะครับผมเพราะว่า ทำอยู่แต่ร่วนเหมือนว่า เซ็ต พอเราเลื่อยตรงนั้นออกเซ็ตตรงนี้เซ็ตใช่ไหมครับเราก็ใช้ไข่ออกแล้วก็ใช้วัวตุกตานี้ขั้นออกเลยครับ ครับ ทีนี้พี่น้องเราก็จะมา unbox ตัวนี้ แคนโรบอท ห้ามไม่ทีนี้ดัดผม ปัญหามันอย่างเดียวคือนอดมันให้มาครบไหม ถ้าไม่ให้มาครบยำครับ โอเคครับนี่มันเป็นกล้อง zoomer X เองครับเพราะฉะนั้นน่าจะครบครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนนะครับนะว่ามันจะเป็นแบบปื้อเดี๋ยวผมลองทอดตัวนู้นกัน ตึงก็ใส่ตัวนี้ไปแทนโอเคครับผม แคนโรบอท ครับหลังจากที่เราทอด วัวตุกตาออกแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นสภาพนี้เพื่อน มันก็จะดูแบบว่า ล็อกนัดพี่น้องหลังจากนั้นเราก็คงจะต้องเอาตัวนี้เข้าไปแทนที เดี๋ยวผมลองทำก่อนครับเดี๋ยวพอว่าทำเสร็จเดี๋ยวผมจะมาใช้เลยสักรอบก่อนโอเคครับ ครับเพื่อนๆเพราะว่าเราใช้ ตัวนี้เสร็จนี่ครับ ซึ่งทีนี้ ผมมาเลยแล้ว พูดได้คำเดียวเลยครับหมูแล้วกู้ครับเพราะว่ามันติดไอ้น้ำมันอะไรได้ไม่รู้ พอติดน้ำมันปั๊บต้องทอดน้ำมันออกแล้วแทนที่ใช้ไปก่อน พูดได้แค่คำเดียวเลยว่าหมูแล้วกูครับผมเพราะฉะนั้นทอดในนี้ว่าเพราะว่า ผมวัดไอ้นี้ตรงแล้วบอกมันจะยากผมลองทอดตัวนี้ออกก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปทอดตรงนั้นก่อนครับ ครับเพื่อนๆทีนี้เราก็ใส่หัวตุ๊กกองอตรงนี้ลงไปครับคันให้แน่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้ น้ำมันจะเถขึ้นมาเห็นยังครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับเดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวผมมาเลยกัน เอาละครับนี่แหละครับเพื่อนๆพอมันเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับเดี๋ยว EP ต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะ มาทำการ เปลี่ยนแฮนด์ไม่ใช่เปลี่ยนแฮนด์ก็เรียกกันนะปอกแฮนด์ครับผมมาเลยกันครับว่ามันจะเป็นประมาณไหน